ประวัติโรงเรียนบ้านร่มไทร โรงเรียนบ้านร่มไทรตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลสองห้อง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ราชพัสดุจำนวน เก้า ไร่ สาม งาน เก้าสิบสอง ตารางวา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ องค์กรเป็นเลิศ บุคลากรมีศักยภาพ นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และอยู่ในสังคมอยู่อย่างมีความสุข คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้ดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชาติพัฒนา สีประจำโรงเรียน สีขาวเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่มไทร นายอุดมศักดิ์โคตรประทุม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บุคลากรในโรงเรียนจำนวน เก้า คน สภาพโดยรวมของชุมชน อาชีพหลักของชาวบ้านร่มไทร ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา หลังจากว่างจากการทำนา ชาวบ้านจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทาน และที่นิยมปลูกกันมากคือข้าวโพด จนกลายมาเป็นอาชีพเสริมของทางชุมชน ทางโรงเรียนได้เห็นความสำคัญในอาชีพที่นักเรียนมีความผูกพันกับวิถีชีวิต จึงได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เรื่องการปลูกข้าวโพด และเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องการปลูก การดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว ทางโรงเรียนได้นำเอาข้าวโพด มาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียนรับประทาน เช่น ทำข้าวโพดต้ม สาคูข้าวโพด ข้าวโพดคลุกน้ำตาล ทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารแบบเดิมและจำเจ บางคนรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากรับประทาน จึงได้คิดค้นนวัตกรรมการแปรรูปอาหารชิ้นนี้ ขึ้นมาเพื่อให้เห็นคุณค่าและประโยชน์ ทำให้ข้าวโพดมีรสชาติที่แปลกใหม่น่ารับประทาน โดยใช้ชื่อว่า กลเม็ดเด็ดๆจากเมล็ดข้าวโพด ประวัติโดยย่อของเจ้าของผลงาน นางสาวณัฐการบุญนวพงศ์ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านร่มไทร กลุ่มโรงเรียนเมืองบุรีรัมย์แปด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ งานรับผิดชอบฝ่ายวิชาการ หัวหน้างานห้องสมุด ห้องครัว เจ้าหน้าที่การเงิน และทำหน้าที่สอนกลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพและเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลเหรียญทองอันดับที่ สิบห้า การแปรรูปอาหาร ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง การแปรรูปอาหาร ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง รางวัลเหรียญทองอันดับที่สอง การประกอบอาหารเช้าเพื่อสุขภาพแบบไทย ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง รางวัลครูรักการอ่านยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ เนื่องจากชาวบ้าน banromesai ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม คือทำนา ชาวบ้านส่วนใหญ่จะหาอาชีพเสริมโดยการปลูกข้าวโพด จึงศึกษาการแปรรูปอาหาร ซึ่งตรงกับการสำรวจความต้องการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนชอบวิชางานบ้าน ในเรื่องการประกอบอาหารมากที่สุด เพราะได้ลงมือปฏิบัติจริง นอกจากนี้ นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าและทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หารายได้ระหว่างเรียน และยังสามารถยึดเป็นอาชีพได้เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนโรงเรียน banromesai รู้จักกระบวนการแปรรูปข้าวโพด เป็นผลิตภัณฑ์อาหารหลากชนิด ให้เก็บไว้รับประทานได้นาน สอง เพื่อสร้างและพัฒนาเอกสารประกอบการจัดกิจกรรม การแปรรูปอาหารจากข้าวโพด กลเม็ดเด็ดๆจากเมล็ดข้าวโพด สาม มีความรู้ทักษะพื้นฐานในการทำงาน มีนิสัยรักการทำงานและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สี่ สามารถนำวัตถุดิบในท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จัดแบ่งเนื้อหาโดยยึดตามสภาพจริง ซึ่งมีโครงสร้างเนื้อหาให้ผู้เรียนเรียนตามลำดับดังนี้ หน่วยที่หนึ่ง ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับข้าวโพด ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ และชนิดของข้าวโพด สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวโพด ขั้นตอนและวิธีการปลูกข้าวโพด หน่วยที่สอง การแปรรูปอาหารจากข้าวโพดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เวลาเรียน ซึ่งได้กำหนดเวลาเรียนไว้ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ รวมจำนวน สิบสอง ชั่วโมง แนวการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม สอง จัดกิจกรรมให้นักเรียน ได้เรียนรู้เป็นรายบุคคล และเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม สาม จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง สี่ จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามลำดับขั้นของการปฏิบัติงาน ห้า จัดกิจกรรมโดยเน้นให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงาน หก จัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากตำรา เอกสาร ใบความรู้ ใบงาน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เจ็ด จัดการเรียนรู้โดยเน้นกระบวนการกลุ่ม เพื่อให้นักเรียน มีความกระตือรือร้น รู้จักรับผิดชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แปด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้นักเรียนศึกษานอกสถานที่ เก้า จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงสภาพจริงของท้องถิ่น การดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนสามารถแปรรูปอาหารจากข้าวโพดมารับประทานได้ และสามารถประยุกต์ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น มาแปรรูปและถนอมอาหารเพื่อให้เก็บไว้รับประทานได้นาน รวมถึงวิเคราะห์คุณค่าของอาหารแต่ละชนิด ว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง ปัจจัยความสำเร็จ เชิญผู้ที่มีความรู้ ชาวบ้านมาเป็นวิทยากรในการปลูกข้าวโพด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการแปรรูปอาหาร เพื่อเป็นการส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน และยังสามารถยึดเป็นอาชีพได้ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนรู้จักกระบวนการแปรรูปอาหารจากข้าวโพด สามารถทำได้ง่าย รวดเร็ว และหลากหลายกรรมวิธี มีคุณค่าและประโยชน์ต่อสุขภาพ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ เป็นตัวแทนในการแข่งขัน การแปรรูปอาหารในระดับกลุ่มเมืองบุรีรัมย์แปด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เหรียญทองอันดับหนึ่ง และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เหรียญทองอันดับที่สิบห้า โดยจัดทำเอกสารเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ เป็นที่ได้รับความสนใจ จากผู้ชมมากในแต่ละงาน มีการขอเอกสาร สอบถามวิธีการทำ และซื้อผลิตภัณฑ์ไปรับประทาน